ถ้าคุณกำลังคิดว่าจะเลือกเรียนที่ราชภัฏนครสวรรค์เป็นที่สุดท้ายแล้วแล้วก็ คุณกำลังคิดผิดค่ะ
เพราะที่นี่เป็นมากกว่ามหาวิทยาลัยที่คุณคิด
เปิดรับประสบการณ์ใหม่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง
อยากเป็นนักออกแบบ
ครูค่ะ
โปรแกรมเมอร์ครับ
นักบัญชีค่ะ
อยากเป็นต้องได้เป็น เพราะที่นี่มุ่งเน้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการเรียนการสอน
เพื่อมุ่งพัฒนาบัณฑิตสู่ความเป็นเลิศ
เรียนแบบอบอุ่น ดูแลเหมือนคนในครอบครัว
เห็นเป็นพี่น้องดูแลซึ่งกันและกัน
ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องกำหนดอนาคตของคุณ
เพราะเราเชื่อว่าก้าวแรกของความสำเร็จเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจ